สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โน่นร้านคุณแม่มาแล้วบอกพี่แค่ดิ
ไอ้เสร็จแล้วบอ เสร็จแล้วกลับแล้ว <laughs> อ๋อเจ้าไอ้หลานชายเจ้าของไร่มารดน้ำพอดีค่ะ
ครับผม
จอดอยู่นู่นค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตถ่าย content หน่อยนะครับพี่ ครับผม ครับนานพี่กำลังมากำลังจะกลับพอดีนะครับผม
ปล่อยน้ำปล่อยน้ำค่อยสาปลาแล้วก็จะลด
ครับ
ค่ะ รดน้ำ
เนี่ย แดดมันกำลังออกคืนๆอยู่ครับ FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ เมื่อนี้ไม่มีอย่างละจ้าผมกับแม่บัวก็เลยมาถ่าย content โน่นไง ตอนฝั่งโน่นมัน น่ารักจังเลย
<laughs> มันหนักไอ้นั่น
ครับ
มันหนักต้นมันหนักไอ้กล้วยมันก็เลย โค้งเขาก็เอาไม้ค้ำไว้
วันนี้สองตายายมาถ่าย content ที่สวนลานแม่บัวนะครับ
<laughs> ค่ะ
ตอนเยอะมากครับ FC ตอนกล้วยเนี่ยเยอะจริงๆเลยครับ อันนี้ ถ้าเขาโตขึ้นมานะโอ้โหจะดู แต่มองข้างหลังไม่เห็นแล้ว ต้นมาเยอะมากเลยครับ มา วันนี้นะแต่งตัว
มันเป็น
งามเชียว
อืม
มาเจ้าเนี่ยนะ
งามสำหรับเจ้าผู้เดียวนั่นแหละคนอื่นเขาบอก
บุญวาสนาดีแท้เนาะ
จ้า
ต่อในบ้าง
อืม
อุ้ย หน้าขาวจังเลย
ทาแป้ง
ใช่ยี่ห้ออะไรล่ะครับ
อุ้ยยี่ห้อของถมถูกถูก หอมบอ หอมบอ
มันไม่เท่าไรแล้ว มันติดติดขาดขาดอยู่นิดหน่อยอะไรไม่รู้
อืม
อ๋อ แล้วใช่ลิปสติกยี่ห้ออะไรเลยครับ
อุ้ยไม่มียี่ห้อสั่งของโหล ไม่ได้ใช้แพงของแม่บัวน่ะ ไม่เหมือนแต่ก่อน
วันนี้มาหยอก
หยอก ค่ะ
เล่นกันที่ลาน
ที่ไร่
โซนลานนะครับผมลายของลานชายแม่บัวนะครับ
ค่ะ อืมไม่หยอกเย้ากันที่ไร่หลานชายค่ะ
ขออนุญาตพี่ชายแล้วนะครับผม ก็เลย
อืม
จะได้หยอกกัน
ค่ะ
ก็เลยมาถ่าย content ให้ FC ดูด้วยครับ อย่าลืมนะครับ FC จังหวัดสกลนครอำเภออากาศอำนวยนะครับกล้วยหอมเนี่ยหวานมากเลยนะครับผม
อืมกล้วยหอมทอง
FC ทุกท่านมาจากตัวจังหวัดแล้วใช่ไหมครับ ถ้าไปซื้อของที่ตลาดอากาศอำนวยนะ อย่าลืมด้วยนะ นี่ไงแต่ พี่เขาเก็บไปหลายรอบเลยใช่ไหม
เก็บหลายรอบแล้วช่วงนี้หมดรุ่น
หมดครับ
เหลืออยู่ประมาณ 20-30ต้นแต่ก็จะได้อีกอยู่
ยังขึ้นอีก
ประมาณ สองกระบะมืดค่ะ
นั่นไง
แต่เขาเก็บไปเรื่อยๆเก็บมานาน
ไหนดู โฆษณานิดหน่อยแล้วก็หยอกกันเอง
อืม
ที่เคยได้ยินมาว่า FC สุดที่รักเราบอกว่าคุณแม่นี่ มาตุ๊กตาญี่ปุ่นแม่นบ่ <laughs> ไม่ดู เมนอีเลีย ป้าสวยแบบนี้เนาะเจ้าเนี่ยเนาะ ทำบุญ ตอนแต่ชาติก่อนนี่ยังไม่หมดแน่ๆเลยถึงมาสวยชาตินี้
อืม มัน
เราสองคนนี่มีบุญวาสนาเนาะมาพบเจอกันนะ
จ้า
แล้วเป็นจังใด เห็นหน้าตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ พอเห็นในเฟซบุ๊กกับหน้าตัวจริงน่ะมันหน้าเหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
อืม
มันเป็นยังไงเหรอ
อุ้ยใน หน้าหล่อหล่อหน้าเด็กเด็กพูดจาหวานหวานพอเห็นตัวจริง
ฮะ
แก่แก่
อ้าว ก็ฉันมีแฟนแกนะฉันก็แก่ลงบ้างสิครับผม
แก่ตามแฟน
เหมือนกับคุณแม่นั่นแหละมีแฟนเด็กคุณแม่ก็อายุลงแล้วนี่
อืม อ๋อเหรอ
ตั้งแต่เจอคุณแม่ใหม่ๆใช่ไหมโอ้ยหน้าคุณแม่เนี่ยเหมือนอายุ80เลย
เหรอ
แต่ตอนนี้ปะ ประมาณ58เอง จาก64เนี่ยเลยอยู่58ประมาณนี้นี่
อืม
ไม่น่าเลย ขอถึงรักเจ้ามากเลย ไปสายเบาไหวเลย
จริงๆเหรอโอ้ยขอบคุณ
คอยที่หนึ่งเนี่ย
อืมขอบคุณเด้อที่เจ้ารักจริง อืมอย่างนี้เขาถึงจะ
เบาๆหน่อย FC ได้ยินนั่นน่ะ
อ้าวไม่ เบาไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะบอก
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าปล่อยมือกันนะ
จ้า
ยามลำบาก อย่าท้อเทียงนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าลมจะพาด หรือว่า เป็นแบบไหนก็ช่าง เราไม่ฟังใครความรักเราอยู่ตรงนี้ ไม่ไปไหน
จ้า
โอเค
อย่าลืมสัญญาจ้า
รู้ไหม ไม่ว่าใครจะมาชอบฉันฉันก็ไม่เอาหรอกเพราะฉันอยู่กับเจ้าตลอดไปนะ
จ้า
อย่าดุฉันเด้อ
จ้า
<laughs> อย่าดุฉัน
เอาคนมันสูนมันกระดุเหรอเนาะมันอดบ่ไหว
วันหนึ่ง คุณแม่ให้ฉันกินขนมห่อเดียวก็พอแล้ววันหนึ่ง
จ้า
หลังจากกินข้าวตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็น
อืม
ขนมที่ฉันชอบกินนี่คือ ขนมอย่างเนาะเขาเรียกว่าอะไร
ขนมปังห่อละ2 บาท
จ้า <laughs> ขอบคุณนะครับ อ่ะโอเค อย่าอยากของมากเดี๋ยว FC สายไม่ไม้แล้วนี่
อิจฉา อยากมีเหมือนแม่บัวจังอิจฉาแม่อิจฉาแม่บัวอยากมีเหมือนแม่บัวบ้างอันนั้นคือหยอกค่ะ FC หยอก
โอเค อ่ะ โอเคนะครับผม FC ครับเป็นจังไหน วันนี้ผมกับแม่บัวนี่ งามเป็นพิเศษบ่ เอาละ ทุกท่านนะครับผมที่ FC เราก็มีนะผู้บ่าวหรือว่าสาวแม่ม่ายก็มีนะครับใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับผม ถ้าไม่มีคู่รีบไปหาคู่แล้วนะครับ หรือว่า มายืมน้องจ๊อบแป๊บหนึ่งก็ได้ครับ ถ้า FC บอกว่าแม่บัวขออนุญาต ไปเล่นน้ำสงกรานต์กับน้องจ๊อบหน่อยนะครับ แม่บัวบอกว่าเอาไปเลย แล้วก็มาส่งที่แดนนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอเค ครับผมก็เลยได้เวลาแล้วนะ เพราะว่ามันแดดมันออกแล้วแม่บัวก็เลยต้องกินยาด้วยครับ เพราะว่าหน้าตางามแบบนี้ไม่อยากให้เป็นอะไรจ้ะ ไม่รู้แต่ถ้าไม่มีแม่บัวเนี่ย <laughs> ไม่ได้ถ่าย content นะจ๊ะ โอเคนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จบคลิปแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า
ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
นะเดี๋ยวเนี่ยเลยเพราะว่าจะเอา นั่นไงลมมันมาเย็นเย็น bye bye นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีครับ